จะไปดึงไม่ค่อยไปนะครับ ติดแล้วนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแก้ปัญหาเครื่องตัดหญ้าสตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับมันจะเป็นยังไงตอนนี้ จะไปดึงไม่ค่อยไปนะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ เราจะเปิดข้างๆของเครื่องตัดหญ้านี้นะครับ ใช้ไขควงหมุนออกนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง2จังหวะนะครับ นี่ครับเราก็จะเอา นี่ครับเป็นกรองตัวนี้ออกครับ เพื่อนๆจะเห็นมีรูตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะใช้นี่ครับ ขวดใส่น้ำมันไว้นะครับใส่น้ำมันเบนซินล้วนๆนะครับไว้แล้วก็ เจาะฝาตรงนี้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปนะครับ ฉีดเข้าไปตรงรูนะครับที่เราเห็น เพื่อเป็นการล่อมันนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับทีนี้ ติดแล้วนะครับเพื่อนๆก็ไปทำกันเองได้นะครับไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ